ผักมา เอาผักมา พี่น้องจ๋า วันนี้มนเอาผักมาเติมนะคะ
Mine hænder går i. Mine hænder ikke. Mine hænder bliver ikke beskidt.
ใช่ รีบวิ่งไปหาป้าเอ๋เลยลูก เพียงยาวิ่งไปนู้นแล้ว เห็ดอีแม่บ่ ฮะ ว่ากันนะ เห็ดอีแม่นี่คือเห็ดที่แม่มักเนาะ อ๋อ
Og det kom.
เอาเก็บด้วยกัน เก็บพร้อมกันเร็วๆ ยากอีกแล้วเรื่องงานเขา อ๋อ ฟายา næste gang. อุ้ย ฟายา ไปเอากับป้าเอ๋ ไปเอากับป้าเอ๋เร็วๆ
Jeg så jo ikke.
Nej.
Jeg vil selv finde.
Ja. Ja, giv til mor, skat.
เอ๊ะ เย้ ขอบคุณค่ะ โอเคสิ เห็นไหมล่ะ
Den blød.
เอา อันนี้ไม่เอาหรอก มันปลือแล้ว มันเอาได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ไปเจอตรงไหนลูก ไปเจอตรงไหน <coughs> นั่นแหละ ใกล้ๆ กันก็ดูอีกกันเนี่ย เผื่อมันจะมี Du skal ikke bare ked af det. Det kommer. อันนั้นจริงๆ ด้วย ฟายาเจอ ย่า ฟายาเก็บเลย ฟายาเป็นคนเจอดอกนี้ Pas på นะลูกนะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ เอาใส่ตะกร้า เอาไปไหนนะลูก ป้าเอ๋บอกว่าเอาไปอวดป้าเอ๋แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เอาเก็บ โอเค เก่งมาก วันนี้สัญญาว่าจะเดินแบบช้าๆ นะคะ เห็นแล้วค่ะพี่น้อง ฟายาเห็นอะไรไหมเนี่ย ฟายา ฟายามาดูตรงนี้สิ มันใช่ไหมนี่คะ อันนั้นใช่ไหมคะ อย่าเหยียบเด้อ ใช่ไหมลูก
Giftig.
ไม่ใช่ giftig ที่คาโยแฮนลูก เก็บไว้ อุ้ย เพียนยาเจอแล้วเหรอลูก อุ้ย ที่ giftig ไม่เอา ไปหาอัญญาปะ อัญญาเรียกแม่แล้วนู่นน่ะ อัญญาอยู่ไหนลูก เจอแล้วเหรอ ไปยังมาดิ ตรงไหน ตรงไหน เจอไหม เดี๋ยวนะ แม่ก็มองค่อยๆไป อ๋อ ใส่ ใส่ เอามาออกมาดิ อันเนี้ยเอาออกมาดิ
Mor, der er nogen, der har gjort det der.
โอเค เอาออกมาดิลูก
Der er nogen, der har gjort det.
อุ้ยเห็ดผึ้งสนอย่างสวยเลยจ้า ที่ย่าเจอก็คืออันนี้
Mor, jeg vil
พี่น้องจ๋ามันเจอแล้วจ้าดอกนี้ อันนี้คือดอกหนึ่ง เกิดอยู่ตามขอนไม้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็นอีกแล้วเหรอ โอเค
โอ้ย ฝรั่ง
ไปเก็บมาจากไหนนี่ เจอเองหรือว่า Har du selv fundet det? ไหน โอ้โห วิ่งมาแต่ไกล อะไรนะลูก อะไร ไหนไหนดูสิ ว้าว อันนี้คือใครเจอ ฟ้ายเห็นเหรอ หรือว่าป้าเอ๋
Jeg har fundet den.
จริงอ่ะ Selv? โอเค อุ้ย นี่ไง นี่ไง อย่าเหยียบนะลูก เอาอีก เอาอีก เอา อุ้ย อย่า โอเค เอาแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้แล้ว อือหือ เก่งมากเลย
Ah, det er nogle stykker.
โอเค อันนี้เอาไม่ได้ ปิดไว้อย่างนี้
Jeg kan godt få nogle svamp.
อย่า เดี๋ยว โอเค เก่งมาก ไปหาอีกนะ ไปใกล้ๆป้าเอ๋นะ อย่าไปไกลนะ
Får du selv en til mig?
โอเค ไหนไหนหนูได้เยอะไหมลูก
Får du selv en til mig?
เอาดู Hold da op. <laughs> ยิ้มแล้ว ไปได้มาจากไหนเยอะแยะเลย
Den her var
โอเค เอา så resten du fundet เหรอลูก เก่ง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  นี่คือ อันนี้คือดอกที่อัญญาเจอเมื่อกี้นะคะ แม่ไม่อยากกลับไปทำที่บ้าน ต้องปาดขาทิ้งในป่านี้แหละค่ะ เพราะว่าทำน้ำย่าเดี๋ยวมันจะนานเนาะ วันนี้เรามาแต่เช้ากันเลยนะคะพี่น้อง เด็กๆก็พร้อมมาก เห็นปะ ปาดไปนำ เดี๋ยวเบิ่งไปนำ เอา ไหน จริงอ่ะ ว้าว เอาเห็ดมาให้แม่อีกแล้ว
Jeg har selv fundet den.
โอเค หูแอนย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดิลูก แอนย่าเรียกอีกแล้วค่ะโยแฮนแม่ปัดขาเห็ดก่อนนะ
Er det giftigt?
อันนั้น giftig ไม่ต้องเอาพายาถามว่าอันนั้นเห็ดพิษไหมคะ
Ja.
ไปหาพี่อัญญาซิพี่อัญญาพี่อัญญาได้ค่ะโยเห็นอีกแล้ว เห็นไหมน่ะโอ้อันนี้มัน บางดอกมันก็ขาไม่สวยนะพี่น้อง มันก็จะหวานอย่างนี้ ไปต่อแดนไปต่อค่ะ เอามาเจอไหมลูก
Er det dem her
ไหนมาดูสิ
Mor, det skal også finde nogen til mig.
โอเคโอเคเดี๋ยวนะคะ
Du snydt.
ตรงนี้มีไหมลูก
Det betyder der også træer, mor.
โอ้โห
Mor, det er til dig. Og der er mange, der er giftige her. Det betyder, der er så mange giftige. Og der er også
ไหนนี่เอาไหมคะ
เห็ด
เห็ดเหรอลูก เห็ดคายาแฮน
เห็ดไข่เห็น
โอเค
Er den stor?
Ja.
Lidt.
Det var selv, ja, mig selv, der gør det. เอามานี่เดี๋ยวแม่ปาดขา ถ้าเจอเห็ดก็คือต้องกลบดินอย่างนี้นะคะ พี่น้อง เห็ดจะได้เกิดมาอีกค่ะ เอาไปไหนอะลูก เอาเห็ดไปไหนอะลูก จะเอาเห็ดไปโชว์ป้าเอ๋เหรอคะ
Er det rigtigt? Ej, hvor er det flot. Kom, skat.
อัน
Vi går den vej.
เอาเห็ดไปโชว์ป้าเอ๋ค่ะพี่น้องโอเคนี่แม่เจอแล้วดอกหนึ่งค่ะ ป๊าด
มาโดนแล้ววะนี่
เพิ่งมา เพิ่นเอาไปก้อนเฮาแล้ว
โอ้หมดอัน
แม่เจอแล้ว
Har hun ikke set det?
ไหนอีกสีดิเก็บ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 ไว้นี่ฟายามาเอาดอกหนึ่งแล้วก็ปิดหลุมไว้
Ja.
ฟายามาเอาดอกนี้ฟายามาเอาดอกนี้เอาโหอ๋อมันโตด้วยเหรอลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอใหม่ เจอใหม่นะคะ
สวยมาก
สวยมากอะลูก ว้าวมาแอนย่าแม่เจอดอกนี้แอนย่ามาเก็บดอกนี้เร็วๆแอนย่าแอนย่าจ๋ามา เดินตามมานี่ นี่นี่
Der er Snolly.
เข็มแอนย่าเห็นไหมดอกหนึ่ง ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ไม่แน่ใจใช่ไหมลูก
Den er langt nede i jorden.
เอาจับสองมือได้ไหมเอาอีกหนึ่งว่ะเอาอันนึงวางลง
Sådan.
โอเค
Hvad snegle? Prøv at se.
เนาะ
Kan
โอ้ ใครเจอป้าเอ๋เจออีกแล้วเหรอ
Ja.
เอานี่อย่าเหยียบป้า เอา
Mere?
จ้าลูกเอาเลย พายาอย่าทำอย่างนี้พายาต้องทำอย่างนี้อย่าโอเคแล้วก็ปิดปิดปิด อุ๊ยอันนี้ก็ใช่พายาอย่าเหยียบนะ อันนี้ไม่เอาเอง เอาหัวหลุด เป็นบ่ อุ๊ยนี่ไงดอกหนึ่งสองดอกเอาเลยลูกอย่าพึ่งเปิดก่อนอย่าต้องเปิดอย่างนี้ก่อนโอเค yeah
แบ๊ แบ๊
เอาให้ป้าเอไหมให้ป้าเอไหม มีอีกดอกหนึ่ง เปิดก่อนนะเปิดก่อนนะ โอเคแล้วก็ปิดด้วยนะลูกนะ ปิดด้วยปิดด้วยโอเคปิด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 รูมันปิดอันนั้นด้วยลูกปิดอันนั้นด้วยอีกอันนึงอย่างเงี้ยไฟอย่าปิดด้วยสิ ปิดด้วยปิดด้วย ปิดไว้โอเค ปิดไว้ลูก เก่งมาก เอาไปให้ป้าเอ๋ดูก่อนเหรอ ว้าวอันนี้ก็สวยย่าได้ปิดรูไหม
Ja, jeg har lukket.
เอาย่าเปิดอย่างนี้ก่อนนะลูกนะ นี่ แล้วก็ปิดไปเอฟเตอร์นะโอเคเอาเลยลูก เนี่ย แล้วก็ปิดด้วยนะคะ แล้วก็ไปปิดรูด้วยลูก ปิดรูด้วยลูกปิดด้วยปิดด้วย โอเคเก่งมาก เนี่ยย่าเก็บแล้วก็ปิดด้วยนะลูกนะ แล้วก็ปิดด้วยนะ
Mor, jeg har bare fundet den her til mig.
ค่ะ เมื่อกี้ดอกนี้ค่ะแล้วก็ปิดรูด้วยค่ะ ไม่เห็น พี่น้องจ๋าอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่เอา ที่จะเอาก็คือดอกนี้ค่ะ อันนี้คือแม่เห็นค่ะดอกนี้ค่ะ พี่น้องงามๆเลยจ้าสวยมากเลยเห็นไหม แล้วก็ปิดไว้อย่างนี้ เจออีกแล้วค่ะ พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วอู้ ดอกนี่ดอกงามเลยพี่น้อง ปิดไว้ปิดไว้จ้า ว้าว เอายิ้มหวานก่อน ว้าว เห็ด เห็ด ปาด มันคือดอกไง จะจับขึ้นได้ไหมล่ะ
Selv fundet dem.
เนี่ย อู้ เก่งมาก ปิดไว้ด้วย ไฟอะปิดไว้ด้วย ไฟอะปิดรูไว้ ทั้งสองรูเลย อีกรูนึง เก่งมาก
ปิดไว้
ปิดไว้ ไฟอะเอาให้ป้าเอ๋ดอกหนึ่งไหม ไฟเกียร์สิอินสิป้าเอ๋ Vil du give ind tilป้าเอ๋ ไปเอาอิน ไฟเอาไปให้ป้าเอ๋นะ
Det er den dårlige.
อันนั้นโตเลยลูก
Den dårlige.
มัว เห็ด
เห็ด
Kan du bære dem?
Kan bære dem.
Kan du det? โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องเลย หนักไหมลูก
เหรอ
หนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนัก อันนี้เหมือนเห็ดละโงกเลยค่ะพี่น้อง
เร็ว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  Så lukker vi lige for hullerne.
โอเค
สวย
สวยมากใช่ไหมลูก เอาเอาเอา
Hvad er det? Har du fundet igen?
อุ้ยมีสองดอกตรงนี้ เอาโอเคมาเอามาเอามา
เอาเอา หนึ่งสองสาม Sådan.
อ่ะเดี๋ยวแม่ปาดเองหนูเอามา ให้แม่ปาดเอง Fordi du
Må jeg?
อันนี้ของป้าเอ๋ ดอกนี่แม่นางเอกใช่ไหมนี่นางเอก
ดอกแล้วอันนั้นเฮ็ดอันนั้น
ของเรา
Kan du gøre det her? Kan du gøre det her? ป้าเอ๋ก็ plukke svamp.
นั่นพออีกแล้วพออีกแล้วป้าเอ๋เจอแล้วป้าเอ๋เจออะไรวะนั่นจริง ๆ ด้วยป้าเอ๋เก็บเอาเก็บเอาอ่ะเอารออยู่ในรถ <laughs> ป้าเอ๋บอกว่าให้เรารออยู่ในรถ
ไปไปไหน
ป้าเอ๋ไปเก็บเห็ดลูก ป้าเอบอกว่า
Du skal gøre det, jeg kan ikke.
เห็ดไข่จริง ๆ ด้วย เห็ดไข่ เห็ดไข่นี่ไง
เห็นไหม
เหมือนบ้านเราเลย อันนี้คือเห็ดไข่เหมือนบ้านเราเลยพี่น้อง
เอาไปปน
สีคือกันค่ะ
เอาไปใส่นั่นพอดีเลยเห็ดอีแม่เห็ดอีแม่
สีคือกันค่ะ
ป้าว่าหรอ
Hvad er?
ยะ
โอ้ยป้า เอให้เหรอเนี่ย
Hvad er jeg synes?
ยะวีโพไวสแกต
โอ้ งามงาม เห็ดไข่โพนบ้านเฮานี่
อืม
ถ้าเป็นแถวร้อยเอ็ดเรียกแบบนี้คือเห็ดไข่โพน
งามเนาะ
อืม
มีขนาดน่ะสองดอก
เกลือ
อืมไม่กัด
อืม
ขโมยของ ฉันบอกว่าไม่กินผัก กินเขา
รู้กัน
กินผัก
แม่ก็
ใส่บรอกโคลีมันก็กิน
อืม
ป้าเอเอาแยมโรมาด้วย อันนี้คือของหวาน
Jeg ved ikke.
ป้าอยากกินไหมนี่
เพนซื้อเพน
ล้างเห็ดเหรอลูก
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดซับ
กด sub
กด
กดตาดาดิง
เนาะ ให้
ให้หนู
ด้วย
ด้วยนะคะ
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก